และนี่คือเหล่าอาวุธที่ได้รับพลังของผลปีศาจภายในเรื่องวันพีชโดยตัวแรกนะครับก็คือเจ้าราโซ อาวุธคู่หูประจำตัวของมิโตโฟ ซึ่งมันนะครับก็ถูกระบุว่าเป็นปืนบาซูก้าที่กินผลอินุอินุโมเดลหมาดัชชุนเข้าไปทำให้มันนั้นเป็นปืนบาซูก้าที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นหมาดัชชุนได้ ตัวที่2นะครับก็คือเจ้าแฟงฟีดดาบประจำตัวของสแปนดำที่กินผลปีศาจผลโซโซหรือผลช้างเข้าไปทำให้มันนั้นกลายเป็นดาบที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นช้างขนาดยักษ์ได้ ตัวที่3สไมลี่หรือสลาม สัตว์เลี้ยงของซีซ่าคลาวที่เป็นการใช้แก๊สพิษผสมกับผลปีศาจสายโซออนอย่างผลสลาแมนเดอร์ทำให้มันนั้นมีร่างกายเป็นเจลหรือสลามขนาดยักษ์ที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นสลาแมนเดอร์ได้ ตัวที่ 4 อัลปากาซิโน ซึ่งมันเนี่ยก็ถูกระบุว่าเป็นปืนบาซูก้าที่กินผลอัลปาก้าเข้าไป โดยมันเนี่ยก็ปรากฏมาให้เราเห็นในอนิเมะวันพีชช่วงเนื้อเรื่องเสริมตอนที่ 575 ตัวที่ 5 บูคุกาต้มน้ำชาของโคสกิซุกิยากิ โดยมันเนี่ยก็ถูกระบุว่าเป็นการน้ำชาที่กินผลทานุกิเข้าไป และปรากฏตัวมาให้เราเห็นในวันพีชภาคเกาะวาโนคุนิตัวที่ 6 ดาบของฟิกาแลนด์แชมร็อกที่กินผลเซเบรัสเข้าไปทำให้มันนั้นกลายเป็นดาบที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นสุนัขเฝ้าประตูนรกได้ และตัวที่ 7 ก็คือปาโตะตัวละครจากเนื้อเรื่องเกม One Piece Ultimate World Race ที่ถูกระบุว่าตัวของปาโตะก็คือปากกาที่กินผลปีศาจทานุกิเข้าไปทำให้ตัวเขามีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นทานุกิได้ และสามารถเปลี่ยนใบไม้ให้กลายเป็นสิ่งของที่เขาต้องการได้อีกด้วย